สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสียงท่อนะครับของเจ้า Demon 150 GR นะครับ ซึ่งเมื่อวานได้ทำการติดตั้งเอง โดยเราไปเข้าร้านแล้วเขาบอกว่ามันยากมันนู่นนี่นั่น ก็เลยตัดสินใจทำเองนะครับ ทีนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่าเสียงท่อของยี่ห้อนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ เพื่อใครๆสนใจอยากเอาไปใส่รถนะครับ โอเค 12 นี่ครับเสียงที่ได้ อันนี้เราใส่จุกลดเสียงนะครับ เราใส่จุกลดเสียงตัวนี้อยู่ เสียงก็อาจจะทุ้มๆนิดนึง แต่ก็พอดีเพราะนะครับ แต่ถ้าเราจุกลดเสียงออก บอกเลยว่าลั่นแน่นอนนะครับ นี้เราอยู่ในหน่วยงานราชการนะครับ ตอนเช้ามารอใส่บาตรนะครับ ยังไม่สามารถที่จะบิดให้ฟังได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาบิดให้ฟังนะครับ ว่าหลังจากที่เราติดตั้งแล้ว ถ้าเราแบบรอบไมล์สูงๆเนี่ยนะครับ มันจะเสียงดังขนาดไหนเนี่ยครับ อันนี้รอบไมล์อยู่ที่ 10,000 รอบนะครับ โอเคนะครับ